สาย Honda ห้ามพลาดกับสาย Toyota Corolla Altis ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ตัวท็อปทั้ง สอง คันเลขไมล์น้อยอีกด้วยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน ต้นๆแล้วก็ แปดพัน ต้นๆมาให้เลยนะคะ ในส่วนของ Honda Civic มาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจหน้าจอทัชสกรีนมาให้ครบ ตัวนี้ได้เป็นตัวโฉม All New ปี สองพันยี่สิบแปด ออปชั่นจัดให้เต็มๆ เช่นเดียวกันนะคะ ใครมองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ตัวท็อปห้ามพลาดสนใจคันไหนเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเรานะคะศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาดูตัวท็อปทั้งสองคันเลยนะคะ ใครที่เป็นสาย Honda หรือสาย Toyota บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดถึงเก้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าทั้งสองคันนี้เลยได้ตัวท็อปโฉมใหม่มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ใครที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งาน คลิปนี้ห้ามพลาดพิงขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบดอกเบี้ยพิเศษเอาไปเลย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ทะเบียนนี้เลย สี่เจ็ดหกเก้า นะคะ กับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ได้ตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี กระจังหน้าด้านล่าง จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้ารอบคันกันแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กสีเทาสวยๆเลย นะคะ แม็กขอบ สิบหก นะคะ ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ยางปี สองพันยี่สิบห้า มาให้ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยกระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพมีช่องใส่ของมาให้เรียบร้อย ปุ่ม push start พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีเบจพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ เบาะในส่วนคนขับ ได้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ เก็บงานเบาะให้นะคะพรมกระดุมมีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจสวยๆมาให้แบบนี้เลย นะสำหรับใครที่มองหาตัวท็อปโฉมปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เขาจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจมาให้กับคุณลูกค้านะคะรับประกันเรื่องตัวรถหรือโครงสร้างตัวรถของเขาเดิมๆแน่นอน กระจกแท้เดิมจากโรงงานตัวล็อกเด็กทุกอย่างมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลย นะคะ อ่ะมาดูกันต่อเลยนะคะในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพัน ยี่สิบสอง แม็กสีเทาแม็กขอบ สิบหก นะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้นะคะชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะมาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังมามีมาให้อีกสองจุดมาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะกระจกไร้ฝ้าตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะ เดี๋ยวพิงจะพามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังของเขาเลย นะคะ อ่ะ น่าจะเปิดไม่ได้นี่นี่นี่ ปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้ด้านข้าง ตัวนี้ ยังเปิดไม่ได้เพราะว่าแบตเตอรี่ นะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะใครอยากดูภายในคันนี้นะคะก็โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นยางกูดเยียร์แม็กขอบ สิบหก แม็กสีเทาแม็กแท้เดิมจากโรงงานมือจับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้เลยตัดด้วยโครเมียมสวยๆมาให้อีกด้วยนะคะเบาะหนังสีเบจพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน สำหรับคันนี้นะ ช่องใส่ของทุกอย่างมีมาให้โครงสร้างโครงสร้างตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลย นะคะสำหรับคันนี้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะแผ่นเพจเช็คได้จากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลย นะคะเช็คได้เลย นะคะว่ารถเราคันนี้สามารถเช็คจากประวัติศูนย์ได้และประกันในส่วนของเรื่องตัวรถมีการตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการวารันตีหลังการขายมีให้อีกสามสิบวันกันไปเลยนะคะสำหรับ Honda Civic เอฟ จี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะปี สองพันสิบเก้า กับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองสีดำคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆปรับสภาพภายนอกเรียบร้อยเก็บงานภายในอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าคันนี้เก็บงานเสร็จเดี๋ยวพิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูอีกครั้งหนึ่ง มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวท็อปโฉม All New เช่นเดียวกันนะคะได้เป็นตัว Minor Change มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สี่แแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน เลขไมล์แสนต้นๆ ได้โฉม All New มาให้เลย กระจังหน้าของเขาสีเดียวกับตัวรถตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำมาให้กับคุณลูกค้าตัดกับสีตัวรถให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กสีเทาแม็กขอบ สิบหก มาพร้อมกับยางมิชลิน ยางปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้กับคุณลูกค้า ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย สำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของภายใน ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีน หน้าจอใส่เครื่องเล่นซีดีแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ สติกเกอร์มอกมีมาให้ครบ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ มาดูในส่วนของแบตเตอรี่เเลขไมล์คันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงาน ใส่เครื่องเล่นซีดีแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ ช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยปุ่ม push start มีมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้นะมาพร้อมกับกุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ราคาถือว่าดีมากๆนะคะ กับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสาร เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ ออปชั่น ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกัน เบาะหนังสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยเขาติดแอร์หลังมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะรับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถไม่มีการชนหนักให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงบุ๊กอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกดวงที่สามตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานเช่นเดียวกันนะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบแน่นอนนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ อยากได้รถขายดีเป็นอันดับหนึ่งแนะนำเป็นอัลติสคันนี้อีกหนึ่งคันเลย ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งได้เป็นยางกูดเยียร์ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แม็กสีเทาแม็กขอบ สิบหก แม็กแท้เดิมจากโรงงาน มือจับตรงนี้ได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเจ้าของเดิมถือว่าดูแลดีมากๆ ดูจากเบาะหรือ ริ้วรอยต่างๆภายในรถ นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ราคานี้สุดคุ้มแน่นอนนะคะแฟนเพจเช็คได้เลยจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ ใครที่มองหาอัลติสหรืออยากได้สาย Honda นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ พิงมาอัปเดตรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันเลย ทั้งสองคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจัดไปเลยฟรีดาวน์นะคะ หรืออยากได้ตัวท็อปออปชั่นจัดให้เต็มๆนะคะ เลขไมล์น้อยๆ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ห้าแสนสี่หมื่น ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีสามารถจัดยอดฟรีดาวน์เช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็รายได้ลูกค้าที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเรานะคะ เข้ามาลองขับรถ test drive กันได้ออกได้ทุกอาชีพ พนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ธุรกิจส่วนตัว กิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเอง ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะคะ ต่างจังหวัดออกได้ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้อีกด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วย คลิปต่อไป จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ